สวัสดีค่ะวิวโปรดีนะคะ วันนี้มาพบกับวิวโปรดีอีกแล้วค่ะ วันนี้วิวโปรดีมีอะไรมาแนะนำลูกค้านะคะ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในการออกรถกับทางวิวนะคะวิวจะมาแนะนำชุดแต่งรอบคันคือสเกิร์ตรอบคันนะคะ ว่าเวลาลูกค้าออกรถไปแล้วเนี่ยการที่ตกแต่งสเกิร์ตไปลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะคะว่ามีการตกแต่งแบบไหนนะคะ สวยงามยังไง เชิญชมค่ะ วิวพามาด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะแปะเป็นสเกิร์ตแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจาก ด้านล่างถึงด้านบนตรงนี้เป็นการตกแต่งครอบเข้าไปนะคะ เอาสเกิร์ตอีกชิ้นหนึ่งมาครอบกับตัวรถนะคะ ครอบกับตัวรถตรงนี้แล้วก็พร้อมกับมีขอบยางที่จะติดตั้งตรงนี้ ทำให้ ไม่เสริมกับตัวรถเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ มองเป็นชิ้นเดียวกัน ด้านหน้านะคะก็จะตกแต่ง เป็นพ่นสีดำเงาแบบนี้เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมาตรงครอบกับไฟตัดหมอกตรงนี้ พร้อมกับมีชายนะคะที่ยื่นออกมาเพิ่มเสริมความสปอร์ต ยิ่งขึ้นนะคะ รถคันนี้เป็นสีขาวมุก ตัวนี้ก็เราก็จะพ่นเป็นสีขาวมุกเช่นเดียวกันรถสีอะไรตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกันนะคะ ตัดด้วยสีดำเช่นกันค่ะเดี๋ยววีพาไปชมด้านข้างกันนะคะ ค่ะวีพามาชมสเกิร์ตด้านข้างกันบ้างนะคะ ยี่ห้อลำกานะคะ จะมีโลโก้คือให้ลูกค้าแบบนี้เพื่อความสวยงามโดดเด่นนะคะ ลูกค้าท่านใดจะเอาออกก็ได้นะคะ สเกิร์ตด้านข้างค่ะ ก็จะแปะมาเช่นกันนะคะจากชายรถเดิมนะคะ แล้วก็จะเสริมตัวนี้เข้าไปนะคะ จะเป็น two-tone ค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็เป็นชายสีดำด้านแบบนี้ เราป้องกันการกระแทกนะคะ โดย เก็บงานการเก็บงานเรียบร้อยทำให้เหมือนเป็นชิ้นเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แบบนี้เช่นกันนะคะ เวลาเราติดตั้งสเกิร์ตแล้วนะคะ พื้นด้านล่างมาถึงตัวรถนะคะ ก็จะต่ำลงไปนิดนึงนะคะ แต่ประโยชน์ในการติดตั้งสเกิร์ตนะคะ เวลาเราเกิดการชนหรือการกระแทกนะคะ ก็จะโดนสเกิร์ตเราก่อนนะคะ ก็จะไม่โดนในตัวรถนะคะ เดี๋ยววีพาไปชมด้านหลังกันค่ะ วีพามาชมสเกิร์ตด้านหลังกันนะคะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ จะตกแต่งเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ตั้งแต่ขอบยางลงมาค่ะ เป็นการตกแต่งโดยการแปะเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะติดตั้งเป็นแนวยางแบบนี้นะคะ เพื่อให้เป็นชิ้นเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านท่อนะคะปลายท่อจะเป็น3ชิ้นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างชายล่างนะคะก็จะเล่นเป็นสีดำเงาค่ะ ไม่ว่ารถสีอะไรข้างล่างก็จะเป็นสีดำเงาเช่นนี้นะคะเพื่อการตัดกับตัวรถเป็นชุดแต่งที่สวยงามนะคะ เกรดการเก็บงานของชุดแต่งของทางคือจะสวยงามนะคะเดี๋ยววิวไปดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะเป็นสปอยเลอร์นะคะเป็นชิ้นที่5ค่ะนอกจาก4ชิ้นนะคะด้านหน้าด้านข้าง2ชิ้นแล้วก็ด้านหลังรถนะคะก็จะมีสปอยเลอร์แนบแบบนี้ความสปอร์ตให้กับตัวรถเช่นกันค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นสีดำเช่นกันนะคะ เพื่อจะตัดกับตัวรถนะคะ เดี๋ยววิวแจ้งให้ทราบนะคะว่าการติดตั้งสเกิร์ตแบบนี้แล้วก็ เพิ่มความสวยงามแบบนี้แล้วจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะหนึ่งคือการที่ว่าเราขับรถไปแล้วเผื่อเราไปชนอะไรเราก็จะโดนสเกิร์ตก่อนนะคะสเกิร์ตนี้พอเดินแล้วเป็นทำยังไงได้บ้างเวลาใครที่ออกรถกับวิวนะคะวิวก็จะแจ้งประกันคุ้มครองสเกิร์ตทุกชิ้นนะคะทั้ง4ชิ้นนี้ให้ลูกค้าเช่นกันค่ะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าเวลาคุณขับไปแล้วเวลาเกิดอะไรขึ้นนะคะประกันคุ้มครองค่ะ ท่านใดที่ออกรถกับวิวนะคะวิวก็จะแจ้งประกันคุ้มครองให้ทุกคันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะมีประโยชน์ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะวิวมีอะไรจะมาแนะนำลูกค้าทุกท่านให้ชมอีกนะคะแล้วก็ติดตามกันไว้นะคะคลิปนี้วิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ถึงจะจนก็จนยังมีสไตล์สติก็พอใช้ได้แค่ไม่ค่อยมีสตางค์
วิวโปรดีให้ได้มากกว่าเสมอ